สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวลำโพงบลูทูธนะครับ มีจำนวนทั้งหมด สิบสาม ตัวครับ พอดีช่วงนี้มันจะช่วงเทศกาลไอ้นี่อีกแล้วครับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับ ใน ลาซาด้า มันก็จัดโปรครับ จัดโปรลดราคาลำโพงบลูทูธเยอะแยะมากเลยครับ ลดราคาครับ ผมก็เลยจะแนะนำตัวลำโพงบลูทูธที่ผมได้ทดสอบเสียง แล้วก็ได้ซื้อมาใช้หลายๆรุ่นนะครับ ก็ผมสรุปไว้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวครับ ก็ราคามันจะอยู่ตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นเลยครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับ เป็นตัวที่ราคาถูกสุดก่อนเลย ก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับ KTS หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ครับ ตัวนี้ผมเอามาลองใช้แล้วนะ ข้อดีคือมันสเปค สเปคมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์เลยนะ โดยลำโพงแต่ละดอกของมัน แต่ละมันจะมีลำโพงทั้งหมด สี่ ดอกใช่ไหมล่ะ เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณดอกละ ห้า วัตต์ครับ เนี่ย หนึ่ง ดอก ห้า วัตต์ ทั้งหมด สี่ ดอกก็ ยี่สิบ วัตต์ ตัวเนี้ยผมได้แกะดูข้างในแล้วนะครับ ข้างในมันจะประกอบด้วยแบตเตอรี่ สอง ก้อนเลย โดยปกติไอ้พวกลำโพงบลูทูธทั่วๆไปอ่ะ มันจะใส่แบตเตอรี่ให้เราเพียงแค่ก้อนเดียวเท่านั้นนะ แต่รุ่นเนี้ยมันใส่แบตเตอรี่ให้เราถึง สอง ก้อนเลย โดยแต่ละก้อนมันจะมีความจุอยู่แค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์แค่นั้นแหละ แต่ว่ามันใส่มา สอง ก้อนไง ก็เลยมีความจุอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์ คุณดูยอดขายมันเลยครับ เนี่ยมันยอดขายขายไปถึงสาม สามพัน กว่าตัวแล้ว เนี่ย ราคาถูกมากครับ สามร้อยหก บาทเอง พร้อมส่งฟรีด้วย ส่วนตัวต่อไปนะครับ ที่ผมจะแนะนำ จริงๆผม list ไว้หมดแล้วแหละ เนี่ย ผม list ไว้หมดแล้วว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นลำโพงที่จะแพงขึ้นมาหน่อยครับ เป็นตระกูลของ เจ บี แอล ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลย นี่ครับ ตัวที่สอง JBL Go สอง ครับ ตัวนี้สเปคอยู่แค่ สาม วัตต์เองนะ แต่ว่าเสียงดีมากครับ เป็นระบบกันน้ำครับ ตัวนี้แนะนำถ้าจะซื้อให้ซื้อจากลิงก์ของผมนะ ถ้าคุณไปกดเองคุณมีสิทธิ์ที่จะได้ของปลอมครับ ถ้าเราจะซื้อนะ เราแนะนำให้ดูร้านที่มันเป็นอย่างเงี้ย แบบร้าน เจ บี แอล เงี้ย เจ บี แอล อย่างเงี้ย ที่มันเขียนว่า Lazada Mall นะครับ เห็นตัวแดงๆตรงนี้มั้ย นี่นี่ ที่เขียนว่า แอล เอ แซด เนี่ย Lazada Mall ครับ พวกนี้จะเป็นงานแท้แน่นอน เพราะว่าพวกนี้จะมีการรับประกันครับ รับประกันถ้าของปลอมก็คืนได้เลยครับ แต่ว่าราคามันจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย นะ ถ้าเราซื้อกันช่วงนี้จะอยู่ เจ็ดร้อย แต่เราถ้าเรารอช่วงโปรอะ โปรช่วงเดือน สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เนี่ย เดี๋ยวไปกดคูปองรอกันเลยนะ มันจะได้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย กว่าบาทเลยนะ ผมซื้อนะ ได้ ได้ราคาถูกมากถึง ตัวที่เคยซื้อถูกที่สุดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยสามสิบ บาทที่ผมเคยซื้อได้อะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ หกร้อย ครับ ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อยห้าสิบ บาท ช่วงมันลดราคานะ แต่เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้มันขาย เจ็ดร้อยเก้า บาทใช่ไหม แต่เดี๋ยวเนี้ยมันจะลด สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด จะเหลือประมาณ หกร้อย แต่ไม่รู้ หกร้อย เท่าไหร่นะ ค่อยไปลุ้นอัน ต่อไปครับ ตัวต่อไปนี่ครับ อันดับสามครับ Tribit Tribit เปิดดูแล้วครับ นี่ผมทำลิงก์ไว้หมดแล้ว ตัวเนี้ยปกติมันจะขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เสียงดีนะครับ เป็นของ Tribit Xsound Go เป็นตัว Gen สอง นะครับ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Gen หนึ่ง ตัวนี้แบตเตอรี่อึดมาก ข้างในมีแบตสองก้อนเหมือนกันเลย เหมือนกับตัวไอ้ KTS หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด เลย แต่ว่าตัวนี้เป็นระบบกันน้ำครับ กันน้ำได้เนี่ย เอาน้ำมาสาดมันได้ มีลำโพงด้วยกันสองดอก กำลังขับหนึ่งแต่ละดอกอยู่ที่ แปด วัตต์ครับ แล้วก็มีพาร์ทสี่ครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ แล้วก็เล็กพกพาง่าย พกพาสะดวกคุณดูยอดขายดิ หนึ่งพันสองร้อย ตัวแล้ว ยอดขายเป็นไง รับประกันคุณภาพครับ ตัวนี้เสียงดีแล้วก็ไม่ค่อยจะลดราคาด้วยครับ เนี่ย ขนาดมันบอก สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ยังไม่ค่อยลดราคาเลยตัวนี้ แต่เคย เคยเห็นราคาถูกสุดจะอยู่ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ ต่อไปอันดับที่สี่ W King ที แปด ที แปด ครับ ตัวนี้ก็จะได้รับความนิยมกันครับ แต่ว่าแต่ก่อนราคามันอยู่แค่พันกว่าบาทนะ แต่ว่ามันก็ขายมาได้เรื่อยๆ จนมันก็พัฒนามาเรื่อยๆครับ จนปัจจุบันมันอัปเกรดเวอร์ชันบลูทูธขึ้นมาใหม่แล้วนะ มันน่าจะเป็นเวอร์ชันบลูทูธเวอร์ชันห้าแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวดูสเปคมันก่อน เพราะว่ามันมีขายมานานแล้วนะ ตัวนี้ขายมาหลายปีแล้วก็ยังขายได้เรื่อยๆครับ เมื่อก่อนมันจะขายอยู่ประมาณ พันแปดร้อย เองนะ แต่ปัจจุบันมันจะอยู่ประมาณที่ สองพันสองร้อย ครับ ตอนนี้มันยังไม่ลดราคานะ สองพันสี่ร้อย เดี๋ยวคุณไปกดช่วง สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็จะได้อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย ครับ นี่ ตัวนี้สเปคจะอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะ ลำโพงมีด้วยกัน สี่ ดอก เนี่ย ลำโพง สี่ ดอก มีสีให้เลือกด้วยกันเนี่ย สี่สีเลยเห็นไหม สีดำ สีเทา สีขาว แล้วก็สีลายมิวสิก อืม ตัวนี้แล้วแต่ชอบเลยครับ เสียงดีพอๆกับ Kilburn เลยนะ แต่ แต่จะเบากว่า แต่โทนเสียงออกเป็นแนวของของ Kilburn เลยครับ ตัวนี้ผมลองเอามาเทียบเสียงแล้ว ไปดูคลิปเก่าของผมได้ แนะนำครับตัวนี้ คุ้มสุดแล้วในราคา สองพัน โอเคครับ ต่อไประดับ ระดับเพิ่มขึ้นมาหน่อยครับ ก็จะเป็นของ Tronsmart ครับ Tronsmart ตัวตัว Halo นี่ Halo หนึ่งร้อยครับ ข้อดีของตัวนี้คือกำลังขับอยู่ที่ หกสิบ วัตต์เลย ลำโพงมีด้วยกัน สี่ ดอกนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยลำโพงมีด้วยกัน สี่ ดอก มีดอก sub หนึ่ง ดอกนะครับ ดอก สี่ นิ้ว ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีแหลม ไม่ใช่แหลม มีแหลมหนึ่งดอก แหลมหนึ่งดอกตรงนี้ แล้วก็กลางอีกสองดอก เนี่ย มีกลางสองดอก กลางกับแหลมอ่ะ เนี่ย มันจะออกเป็น full range นะครับของดอกตัวนี้ ส่วนนี้ก็จะต้องเป็นดอกเบส ตู้ตัวนี้จะเป็นตู้ passive นะ จริงๆมันมองไม่เห็น ผมแกะดูแล้วตอนแรกผมก็งงเลยในการออกแบบมัน ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมันจะมี passive ที่เป็นขนาดใหญ่มากเลยครับ passive ประมาณ หก นิ้วอ่ะ เนี่ย แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วย ราคาของมันอยู่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยมีคนสนใจซื้อนะ มันเหมือนเป็นแบรนด์ใหม่อ่ะ เป็นแบรนด์ใหม่ แบรนด์ไม่ดัง แต่ผมเอามาทดสอบเสียงเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับ ตัวนี้ ข้อดีของมันคือมันมีไมโครโฟนด้วยนะครับ แต่ว่าไมโครโฟนเราต้องมาเสียบสายเอา รุ่นนี้ครับ ใช่ป่าวะ รุ่นนี้ไม่มีครับ ต้องอีกรุ่นนึงครับ รุ่นที่เป็นร้อยไอตัวร้อยสิบครับ ถ้าตัวร้อยสิบจะมีไมโครโฟนครับ ตัวนี้ไม่มีไมโครโฟนนะ อืม เอาเอาเอาลิงก์หาย ลิงก์หาย เดี๋ยวกลับไปลิงก์เดิมก่อน Tronsmart Halo หกสิบ วัตต์ สเปคของมันคือ หกสิบ วัตต์ แล้วก็แบตอึดครับ มีไฟวิบวับวิบวับ ตัวเนี้ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือมันมีมีแอปครับ เราเชื่อมต่อกับมือถือแล้วเราสามารถใช้มือถือเรา control control เสียงได้อีก ปรับไฟได้ เพราะเนี่ยมันมีเนี่ย Professional Audio เนี่ย Effect แอป มาสามารถมีแอปด้วย แล้วก็เล่นได้นานถึง สิบแปด ชั่วโมงครับ แต่คนยังไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์อย่างที่ผมบอกแล้ว มันเป็นแบรนด์ไม่ค่อยดังเหมือนพวกตระกูล เจ บี แอล ครับ แล้วก็มันเพิ่งออกมาใหม่ ยอดขายมันก็เลยยังไม่เยอะครับเนี่ย ขายได้หกตัวเอง โอเค ต่อไป จากนั้นเราก็จะข้ามมาเลยครับ Harman Kardon เป็นพวก Onyx นะครับ ตระกูล Onyx นะครับ นี่ Harman Kardon Onyx Studio หก สำหรับสายพวก อี ดี เอ็ม ครับ อี ดี เอ็ม เน้นเบสหนักๆครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ เดี๋ยวช่วงโปรโมชั่น สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้มันขาย สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้า สี่พันหนึ่งร้อย ผมว่ามันยังแพงอยู่ นี่ตัวนี้ แนะนำเลยครับ เบสหนักครับ สามารถต่อเชื่อมต่อ สอง ตัวได้ เนี่ยเชื่อมต่อแบบสเตอริโอ สอง ตัวพร้อมกันได้ครับ สเปคตัวนี้จะอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะ เดี๋ยวอ่านก่อน เดี๋ยวดูก่อน สามารถฟังต่อเนื่องได้แค่ แปด ชั่วโมงเอง เนี่ยข้อเสียของมันเลย แบตมันไม่อึดครับ แบตมันไม่อึดเลยครับตัวนี้ ถ้าใครอยากอึดต้องเอาไป modify ครับ สามารถเชื่อมต่อได้พร้อมกัน สอง ตัว สเปคจะอยู่ที่ อ๋อ ห้าสิบ วัตต์ครับ ห้าสิบ วัตต์กรณีที่เราเสียบ เสียบชาร์จไปด้วยนะ เอ ซี mode อะ เนี่ย เอ ซี mode นะครับ เนี่ยมันบอกอยู่ เอ ซี mode จะได้ ห้าสิบ วัตต์ครับ แต่ว่าถ้าเรา ถ้าเราไม่เสียบปลั๊กน่ะ มันจะอยู่ประมาณแค่ สี่สิบ วัตต์นะ ลำโพงตัวนี้จะมีลำโพงแค่สองดอกเองนะ ตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่เคยแกะดูนะครับ ตัวนี้ อืม โอเค ตัวต่อไป แต่ว่าพวกเนี้ยข้อดีคือมันเป็นงานแบรนด์เนี่ย คุณซื้อมาคุณจะขายต่อราคาก็ไม่ตกครับ โอเค ตัวต่อไปนะครับ ตัวจะเป็นตัวไหนไม่ได้แล้วครับ Harman Kardon Go Play ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาท แต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นแล้วครับ แล้วก็ของหมดว่ะ เดี๋ยวรอดูว่าช่วงโปรมันจะจัดหรือเปล่า แต่ตอนนี้ของเริ่มขาดตลาดแล้วครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมหาลิงก์ ลิงก์ใหม่มาให้ แต่ลิงก์นี้ของหมดไปแล้ว ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ ช่วงโปรโมชั่นนะมันจะอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเอง ถ้างบ สี่พัน ผมแนะนำให้ซื้อตัวนี้เลยครับ ตัวนี้คุณดูยอดขายดิ สี่หมื่น ตัวแล้วนะครับ เนี่ย GoPlay เสียงดีไม่ดีให้ดูที่ยอดขายครับ ยอดขาย สี่หมื่น ตัวแล้ว สเปคของมันบ้าพลังมากครับ หนึ่งร้อย วัตต์ ลำโพงทั้งหมดมีอยู่ สี่ ตัว passive อีก สอง อัน ตัวนี้ใครๆเขาก็รีวิวครับ ดูดิ คนซื้อมีแต่ให้ ห้า ดาวกันทั้งนั้นเลยครับ ตัวนี้แนะนำครับ ซื้อไปไม่มีคำว่าผิดหวัง ในงบราคา ห้าพัน บาท แต่ของหมด โอเค ตัวต่อไป ไปเรื่อยๆเลยครับ Tribit ครับ อันดับที่แปดที่ผมจดสเปคไว้ แต่ตัวนี้จะแพงหน่อยนะ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เราสามารถซื้อช่วงโปรได้อยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆ หรือ หกพัน ปลายๆครับ ตัวนี้ข้อดีของมันคือเบสหนักครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลย เปิด volume สุดไม่มีเสียงแตก สเปคอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ สามารถเชื่อมต่อลำโพงได้พร้อมกัน สอง ตัว มือสองขายกันถูกมากเลย มือสองขายกันตัวละ ห้าพัน ผมซื้อมาตัวนึงแล้วอยากจะได้อีกสักตัวหนึ่ง นี่ครับ Tribit ตัวนี้มันได้รับรางวัลการออกแบบที่ดีเยี่ยมด้วย แล้วก็เป็นลำโพงที่กันน้ำครับ passive จะเป็นด้านข้าง passive มันจะเป็นสี่เหลี่ยม นี่ ทำให้เบสหนักมากครับ มีโหมดเบส on off ได้นะ เราสามารถ on off เบสได้ที่ตัวมันเลย แล้วก็มีแอป เราสามารถปรับ ปรับเสียงจากแอปมันได้ครับ นี่ สามารถฟังต่อเนื่องได้ถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยครับ สเปค เก้าสิบ วัตต์ ก็คือมันมีลำโพงอยู่ทั้งหมด สี่ ดอกอะ แล้วก็ passive อีก สอง ตัว นี่ เชื่อมต่อกับแอปได้ ตัวนี้เด็ดมากครับ ขอบอก โอเค ตัวต่อไปครับ แพงขึ้นมาหน่อยครับ เจ บี แอล Boombox ครับตัวนี้ แปดพัน กว่าบาทครับ ตัวนี้แนะนำเลยครับสำหรับคนที่บ้าพลังสายปาร์ตี้ สายตึบๆ นี่ครับ เจ บี แอล Boombox สอง ครับ เปิดตัวมาราคา หมื่นเก้าพัน เลยครับ แล้วมันก็จะค่อยลดลดราคามาลงเรื่อยๆ จนปัจจุบันขายอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทเอง ตัวเนี้ยผมมองว่ามันเท่มากเลยครับ หิ้วไปไหนก็โคตรเท่เลยครับ สเปคของมันนะครับที่ไปอ่านมามันบอกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีลำโพงทั้งหมด สี่ ดอก เนี่ยมันได้ได้รางวัลอันดับหนึ่งในปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ด้วย ฟังได้ยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย แต่ว่าสเปคจริงๆมัน แปดสิบ วัตต์หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าบางที่อ่านในเว็บก็บอกว่าบางที่ก็บอกว่า แปดสิบ วัตต์ บาง บางที่ก็บอก หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ก็เลยยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่กันแน่ เพราะว่าในรายละเอียดของลิงก์ขายโดยตรงมันก็ไม่มีบอกครับ แต่ดูยอดขายนะครับ หมื่น เอ้ยไม่ใช่หมื่นนี่ว่ะ ยอดขาย หนึ่งพันแปดร้อย ตัวครับ ตัวนี้ ขายดีมากครับ แนะนำให้ซื้อครับ ก่อนที่ของมันจะหมด ที่ราคามันถูกลง เพราะว่า Boombox สาม มันออกมาไงครับ พอ Boombox สาม ออกมา Boombox สอง มันก็เลยลดราคาลง ลงมากกว่าครึ่งเลย ตัวเนี้ย เด็ดมากครับ ดู Best Seller top อันดับสองเลยครับ นี่ อันดับหนึ่งเป็นของ ของนี่ ของ Onyx อันดับสองเป็น Boombox สอง ครับ ส่วนพวกนี้ไม่ได้แนะนำนะครับ อันนี้ อันนี้มันจัด จัดอันดับจาก Lazada นะ แต่นี่ผมจัดระดับจากของผมเอง ตัวต่อไปครับ ตัว Boombox สอง มันราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย นะ ส่วนตัวต่อไปครับ เป็น เจ บี แอล ของ Encore ครับ ตัวนี้สเปคอยู่ ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ อ้าว แต่ว่าอันนี้ อันนี้ผิดลิงก์นี่หว่า อันนี้มันเป็น Encore Encore ตัว ตัวธรรม ตัว ตัวอีกรุ่นนึงครับ ที่มีไมโครโฟนครับ ถ้าผมแนะนำให้ซื้อลื่นซื้อตัวถูกดีกว่าครับ ซื้อตัวที่มันไม่มีไมโครโฟนนะ Encore ตัวธรรมดา ตัวธรรมดาราคามันจะถูกกว่ากันเยอะเลยครับ มันจะอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน เดี๋ยวหาก่อน ใส่ลิงก์ผิด นี่ครับ มันจะเป็นรุ่นตัวนี้ นี่ประมาณ หมื่นสองพัน ซื้อตัวนี้ก็พอแล้วครับ ถูกกว่ากันครับ แต่ว่ามันจะแถมไมค์เป็นแบบไมค์สายให้ <coughs> หรือถ้าคุณมีตังก็ซื้อรุ่นที่มันเป็นไอ้นี่แล้วกัน รุ่นที่มีไมค์ไมค์ลอยด้วย แต่มันจะแพงกว่าครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ สเปคมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ครับ ลำโพงมีแค่สามดอกแค่นั้นนะ ดอกหกนิ้ว แต่เสียงมันดีมากเลยครับ เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเสียงดีมากเลยครับ นี่ครับ ยอดขาย ยอดขายแค่สองร้อยกว่าตัวเองนะ เพราะว่ามันยังใหม่อยู่ แต่คุณดูดิ สวยครับตัวเนี้ย ไม่ผิดหวังแน่นอนปีใหม่ ลั่นกันสบาย โอเคครับ ตัวต่อไปครับ จะเป็นใครไม่ได้ครับ Party Box หนึ่งหนึ่งศูนย์ ครับ ถ้าคุณมีงบขึ้นมาหน่อยเห็นป่ะ คุณมา ถ้าคุณจะซื้อไอตัว Encore รุ่นที่มีใหม่อ่ะ ผมแนะนำว่าให้คุณซื้อตัวนี้ดีกว่าครับ ตัวหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ ช่วงโปรโมชั่นมันจะลดลดลงมาเหลือ เหลือประมาณ หมื่นห้าพัน นะ ตัวเนี้ย รอดูแล้วกันครับ เผื่อได้ หมื่นห้าพัน Party Box โดยสเปคของมันตัวนี้ก็คือสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้สองตัว เป็นโหมดสเตอริโอ แล้วก็มีไฟวิบวับด้วย นี่ครับ มี bass boost สามารถปรับ bass boost ที่มันได้ มีแอป Equalizer ให้ปรับได้ด้วยครับ ด้านหลังจะมีช่องต่อไมโครโฟนด้วยครับ นี่จะสามารถต่อไมโครโฟนได้ต่อกีตาร์ได้ครับ นี่เห็นไหม ต่อ ที ดับเบิลยู เอส ได้ครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ in แล้วก็ out ด้วย กำลังขับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ครับ ตัวนี้ ลำโพงจะมีด้วยกัน สี่ ดอก คือตรงนี้ หนึ่ง ดอก เนี่ย ตรงนี้ หนึ่ง ดอก สอง ดอก แล้วก็นี่ สาม สี่ <coughs> เสียงดีครับ ตัวนี้มันสามารถเชื่อมต่อกับพวก Encore ได้ Party Box ตระกูลพวกหลักสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบ สามร้อยสิบ เจ็ดร้อยสิบ อ่ะ เชื่อมต่อได้หมดครับ ตัวนี้ แต่ราคาก็จะอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ช่วงโปรโมชั่นก็จะลดลงอีกครับ เขาซื้อกันจะถึง หมื่นสี่พัน อ่ะ ลดกันลดลงถูกกันถูกๆอ่ะ ยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งพวกคูปองไว้ให้แล้วกัน คุณไปซื้อกันวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ดฮะ จะได้ส่วนลดกันมากมาย ต่อไปครับ เจ็บแต่จบครับตัวนี้ Party Box สามหนึ่งศูนย์ ครับ ตัวนี้ได้รับความนิยมกันถล่มทลายเลยครับ ในกลุ่ม เจ บี แอล Party Box สามหนึ่งศูนย์ ครับ ด้วยกำลังขับอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ วัตต์ครับ ตัวนี้ ลำโพงบ้าพลังมากครับ ตัวใหญ่ครับ แล้วก็หนักครับ หนักมากจนทำให้ต้องมันจำเป็นจะต้องมีล้อครับ นี่ จะไปไหนจะต้องมีล้อในการเคลื่อนย้ายครับ ไม่สามารถอุ้มไปได้ เพราะว่าหนักเกิน ตัวเนี้ยผมลองฟังแล้ว โอ้โห ดังดีมากครับ แต่ว่ายิ่งกลางแจ้งยิ่งลั่นครับ ในบ้านนี่เปิดดังๆนี่ ก็ตึบเลยครับ แต่ว่าถ้าเปิดเบาๆ เปิดเบาๆ ไอ้พวกนี้จะ จะสู้พวกลำโพงตัวเล็กๆไม่ค่อยได้นะ ถ้าเราเปิดเบาๆอ่ะ อืม แต่ยังไงโดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่าครับ โดยราคาปกติมันอยู่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะ ช่วงโปรโมชั่นเดี๋ยวรอดูแล้วกัน มันจะตกอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน หมื่นแปดพัน หมื่นเก้าพัน แน่นอน นี่ครับ แต่ถ้าใครไปซื้อพวกร้านพวกเครื่องนอกเครื่องไม่ ไม่ใช่ประกันศูนย์อะ อาจจะถูกถึง หมื่นหกพัน เลยครับ ลดราคาลงมากเลย ตัวเนี้ยเจ็บแต่จบครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่จะแนะนำครับ น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายละ เป็น Party Box เหมือนกันครับ แต่ว่าจะเป็นรุ่น เจ็ดหนึ่งศูนย์ ครับ อันนี้สำหรับพวกสายบ้าพลังจริงๆเลยนะ มันบ้าบ้าพลัง แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่มีแบตเตอรี่ครับ มันจะต้องเสียบปลั๊กตลอดครับ ตัวนี้ เนี่ย เพราะว่ามันต้องเสียบปลั๊กตลอดไง คนเลยไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ครับ กำลังขับมันอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะ บ้าพลังมาก นี่ครับ ยอดขายก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ เฮ้ สิบห้า ตัวเอง แต่ว่าเดี๋ยวรอช่วงโปรโมชั่นครับ น่าจะลดลงกันเยอะๆเลยครับ ยังไงใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย คุณก็ไปเลือกเอาเลยแล้วกัน อยากได้ตัวไหนเนี่ย ตัวที่ผมแนะนำว่า อืม อันนี้ก็คือเป็นตัวที่ผมได้ทดลองฟังกันมาหมดแล้วครับ ก็เลยพอจะแนะนำได้ จริงๆมันก็มีลำโพงอีกหลายรุ่นครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยฟังไง ก็เลยยังไม่อยากแนะนำครับ เนี่ยครับ บางตัวก็เคยฟังแล้วนะ แต่ก็ว่าไม่ค่อยแนะนำ เช่นตัวเนี้ยโกสาม ผมไม่แนะนำเลยนะ แพงจัดครับ มันแพงเกินครับ ไม่แนะนำเลยครับ ตัวนี้ ไม่แนะนำเลยโกสาม แพงแพง ดูดิ พันเจ็ด อย่างเงี้ย ไปเล่นตัวอื่นดีกว่า ส่วนไอ้พวกพวกเนี้ย พวก Xtreme พวกเนี้ย อันเนี้ย Xtreme สาม รายละเอียดมันก็ดีนะครับ แต่ว่าดูราคามันดิ มันหมื่น มันหมื่นสองนะ ผมไปเล่นไอ้ Boombox สองจะดีกว่า อย่างเงี้ย แต่รายละเอียดเสียงมันจะ มันจะดีกว่า Boombox สองนะ Boombox สอง มันออกแนวปาร์ตี้จัดเกินไป เนี่ย จริงมันก็มีเยอะแยะครับ แต่ว่าตัวถ้าถ้าเป็นตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ Soundstick ตัวนี้ยังไม่เคยฟังครับ เลย เลยแนะนำไม่ได้ อันนี้ก็เคยลองแล้วนะ ตัวนี้มัน ผมว่ามันสเปคมันแค่ร้อยวัตต์เองไง แต่ว่ามันมีไมโครโฟนอ่ะ อันนี้ก็ก็ใช้ได้อยู่นะ ราคาก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ รอช่วงโปรแล้วกัน อืม นี่ครับ ก็มีหลายๆรุ่นเลยครับ อันนี้เข้ามาดูร้านของ เจ บี แอล โดยตรงเลยนะ โอเคนะ ใครสนใจก็ไปลองกดสั่งกันดูได้ครับ ตามลิงก์ข้างล่างเลยครับ ส่วนใครอยากให้ผมจะซื้อตัวไหนมารีวิวก็ลองทักมาแล้วกัน ลองพิมพ์บอกแล้วกันครับ ผมจะมีงบประมาณอยู่ไม่มากหรอกครับ พอจะหาซื้อมาทดสอบเสียงกันได้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม